คะ ก็คือว่า ทุกคนตื่นนอนกันมาแล้วก็ปวดอึพร้อมกันดูสิตัวนี้ก็ปวดอึน้องหมาก็ปวดอึแอนเจล่าปวดอึเอาได้คิวอึแล้วค่ะรอสักครู่นะคะ คุณหมาสีน้ำตาล ต้องการอะไรคะทอมอยากเล่นตุ๊กตาหมีเดี๋ยวหาตุ๊กตาหมีให้ทอมเล่นก่อนในนี้มีไหมนี่ไง เล่นไปก่อนนะเล่นตุ๊กตาไหม เล่นตุ๊กตากับเพื่อนสิไม่ไหวหรอลูกปวดอึเหรอคะ ปวดอึครับไม่ไหวแล้วครับคุณแม่
แบบนึง
แป๊บหนึ่งลูกรอก่อนนะกินผลไม้สักนิดไหมจ๊ะมากินผลไม้ก่อนปวดอึอย่างนี้ไม่เอาเลยเหรอไม่ไหวเหรอ กินหน่อยนะไม่ไหวไม่ไหว เราไปดูเพื่อนๆตัวอื่นๆกันบ้างนะ มีอะไรบ้างคนนี้ต้องการส่องวิทยาศาสตร์เหรอครับได้ครับนี่ครับ โอ้ปวดฉี่ปวดฉี่รอก่อนรอก่อนนะน้องหมา
อันนี้ก่อน
อันไว้ก่อนอันไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูห้องน้ำให้นะจ๊ะ เยอะยังเลยเอ้ยเอาพอดีเอาพอดีเธอได้แล้วเธอได้แล้วต้องการอะไรคะคุณกระต่ายสีน้ำตาลเอาไม่ใช่สีดำอยากปั่นน้ำปั่นเหรอคะเชิญค่ะเชิญปั่นน้ำปั่นอะไรดีคะเมนูสุดพิสดารวันนี้ขอเสนอเบอร์เกอร์ปั่นกับซูชิ เออเฮ้อมันจะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูค่ะเพื่อนๆงำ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 อือเออตัวบินเลยนะคะรสชาติมันบ่ได้นะคะ เอาอีกสักหนึ่งเมนูนะคะวันนี้เมนูน้ำปั่นสุดพิสดารขอมอบเป็นพริกปั่นกรอบ กันครับอะไรดีครับซูชิว้าวสีน่ากลัวมาก สีน่ากลัวมากท่านผู้ชมเรามาชิมให้ดูค่ะ โอ้ปั่นไปปั่นมาเครื่องปั่นของเราพังเลยโอ้ my god ตัวแข็งเป็นหุ่นเลยท่านผู้ชมดูสิแล้วเครื่องปั่นก็พังอย่างนี้ต้องสร้างซ่อมอีกเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบบาทโอเค เธอโอ้ยพอยังชัวร์รอดแล้วนะน้องกระต่ายเธออยากเล่นอะไรจ๊ะแองเจล่าที่สูบลูกโป่งเหรอเดี๋ยวเราจะสอบค้นหาให้นะ นี่จ้านี่จ้าแองเจล่าไปไหนล่ะตามมา อ้าวแล้วคุณคนนี้คุณอยากคุยกับแองเจล่าแต่แองเจล่าเขากำลัง เล่นอยู่โอ้ยเล่นด้วยกันได้ด้วยสนุกไหมล่ะนี่อยากเล่นอะไรจ๊ะอึเสร็จแล้วเหรอสบายตัวละสิอึเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวหาของเล่นให้นี่ไงเจอแล้ว มาเล่นสิน้องหมา
หมา มาเลยแบบถือไว้ให้น้องหมา
โอเคพี่เวฟช่วยถือไปให้น้องหมาหน่อยครับ จะเล่นตรงไหนนี่ไงมาเล่นตรงนี้สิเพื่อนเอาวางเลยไปเล่น โอเค เล่นแล้วต้องเก็บของให้เข้าที่ด้วยนะเด็กๆ เปลี่ยนชุดสักหน่อยไหมเจ้าหมาใส่ชุดนอนมาทั้งวันแล้ว เอาเป็นชุดอะไรดีนะ
จริงไม่เอา
ชุดนี้ดีไหมครับ
โดน ล็อก
ล็อกหมดเลยละครับ
ล็อกล็อก
เราไม่มีชุดที่หล่อๆเลยละครับเนี่ย โอ้ชุดพยาบาลก็สวยนะ <laughs> ล็อกหมดเลยโอ้ยไม่มีชุดใส่เลยเพื่อน
ล็อก ล็อกล็อก ล็อก อืม งั้นก็เอาชุดนอนเหมือนเดิม
นี่ไงชุดนี้ได้ <laughs> มีไหมหมวกที่จะใส่ได้ฟรี ล็อกหมดเลย โอ้ย
เสียตังค์
เสียตังค์เหรอ ใส่หมวกของชุดนอนไปก่อนละกัน
อ่าเดี๋ยวไปทำให้เองงั้นใส่ชุดเดิมไปก่อนนะ ใส่ชุดเดิมไปดีกว่า
<laughs> โอเค
หยุด
อยากเล่นอะไรเหรอ
ให้เปลี่ยนชุดเป็นแก๊ง ให้น้องหมาเปลี่ยนชุดให้มันเป็นเกงแก๊ง
โอเค ตอนนี้พี่เบฟกำลังจะเปลี่ยนชุดแก๊งเด็กชุดนอนให้นะครับ หิว พาไปกินอาหารสักหน่อยนี่ก็หิว อะไรเนี่ยอึกันเสร็จเล่นปุ๊บก็หิวเลยนะเด็กๆพวกนี้นี่
เด็กพวกนี้นี่มันหิวจริงๆ
ใครหิวอีกไหม ตรวจสอบสิ แอนเจล่าหิวไหม หิว เอาหิวก็ไปกินสิจ๊ะ
ใคร
คุณแอนเจล่าหิวแล้ว
แอนเจล่า
เอาคุณกระต่ายสีดำก็หิว เอาล่ะทุกคน และอีกคนนึงหิวไหมจ๊ะ มีใครอีกคนนึง
ทอม
คุณทอม คุณทอม คุณอยู่ไหน โอ้โห เล่นตุ๊กตาแอบอยู่ตรงนี้ กินข้าวไหมทอม
อ่ะ เก็บ
อ๋อ กิน โอเค ตอนนี้ทุกคนเด็กๆทั้งห้าคนพร้อมกันแล้วที่จะ
แป๊บหนึ่ง
กินข้าวนะครับเก็บ
แต่ว่า ต้องเก็บ
เก็บของเล่นให้เรียบร้อย
ไม่เก็บเลยนั่นนี่
ไม่เก็บนี่ห้ามกินเลยใช่ไหม โอเค เอาทอมก็ไปนั่งสิ
อืม
จะกินอาหารน่ะ จะลุกมาทำไม โอเค กินข้าว กินอะไร เอาอะไรให้กินดี
วันนี้วันศุกร์ค่ะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบสามด้วยนะ กินเป็น
ไปปั่นน้ำปลั่น
อืม ปั่นน้ำปั่น ปั่นพิซซ่ากับ เอ้ย มันจะรสชาติเป็นยังไงเนี่ย อ้าว ทุกคน ใจเย็นๆ รอก่อน พี่เบฟกำลังปั่นอาหารถึงกับลุกแยกตัวกันหมดเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่อยากกินกันเหรอ เนี่ย อ้าว แอนเจล่ากินไปซะ
อ่ะกินไปซะ
<laughs> อืม
กินไปซะ หาหมา
อาหารหมดเดี๋ยวไปช้อปปิ้งแป๊บมีตังค์อยู่สี่สิบบาทกินอะไรได้เนี่ย มีอะไรถูกๆให้กินไหม
สิบบาทนะ
กินชีสแล้วกันแล้วขนมปังและกล้วย โอเค
สิพริกไง
ไป พอแล้วล่ะอิ่มได้แล้ว ใครหิว ขอเชิญมากิน กินชีสไปก่อนนะเพื่อน อืมเย้
หมดแล้ว วันนี้อยากคุยกับ ไม่ให้คุยกับแล้ว
โอ้ฉันอยากอาบน้ำ ฉันไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น
เอ๊ะทำไมห้องน้ำนี้
ห้องน้ำเสีย ต้องซ่อมยี่สิบบาท
เอาไหม
ซ่อมสิแล้วเดี๋ยวปวดอึมาจะทำยังไงล่ะ
มีห้องน้ำเดียว
ใช่ ง่วงแล้วเหรอ ใส่ชุดนอนแล้วง่วงเลยใช่ไหมล่ะ อืม เพื่อนเจอแล้วก็ง่วง เด็กๆนี่กินอิ่มแล้วก็นอนหลับกันเลยเหรอ เก่งมากเลยคุณกระต่าย มาช่วยกันทำความสะอาดให้เรียบร้อย คุณทอมไปนอนเลยเนาะ นอนเลยไหมคะ ไปนอนเลย ฝันดีนะเด็กๆ ส่วนคนนี้ฉันเออเขากำลังเก็บกวาดให้เขาเก็บกวาดก่อนเขาเป็นเด็กดีมากเลยนะ
ไม่
โอเค ส่วนคุณคนนี้อาบน้ำ
คนไหน คนทอม
นี่คุณหมาน้อย
อาบน้ำเสร็จยัง เสร็จยัง
ยังคะ อุ๊ย เรียบร้อยแล้ว ง่วงนอนทันที นอนซะ เจ้าเด็กน้อย
เฮ้
ไปนอนสิจ๊ะ ฝันดีนะ นอนตรงนั้นแหละ
คุณกระต่าย ไปตรงคุณกระต่าย
นี่ยังกวาดอยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ฉันก็รู้สึกง่วงนอนเหมือนกันนะ เพื่อนๆทำไมหลับกันหมดไม่มีใครมาช่วยฉันกวาดบ้านเลย กวาดบ้านคนเดียวอย่างเหงาเหงา ใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดเดียวฉันก็จะได้ไปนอนกับเพื่อนๆแล้ว โอ้ อ้าวทอม ตื่นมาเพราะอยากอาบน้ำเนี่ยนะ โอเค พาไปอาบน้ำ
เป็นเพื่อนกับกระต่าย
หลับหลับอยู่ก็มาอยากอาบน้ำ ไหนล่ะคนอื่นก็หลับสบายกันนะ เรียบร้อยเก่งมากจ้าเด็กดี เราต้องการอาบน้ำไหมหรืออยากนอน นอนเลยนะ ฝันดีนะจ๊ะเจ้ากระต่ายน้อย ไปดูเจ้าทอมที่อาบน้ำขัดตัว
ทำ
โอ้โห ตัวน่าจะหอมน่าดูเลยนะทอม อื้อหือขัดตัวขัดตัว ขัดตัวขัดตัว เรามาดูด้านนี้กันนะคะ เด็กๆหลับปุ๋ยเลย
เออ
หลับปุ๋ยคอฟฟี่คอฟฟี่
ไปดูคุณทอม
นี่คุณทอมจะเสร็จแล้ว อาบน้ำใกล้เสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อย อาบน้ำมาสดชื่น
อ่าไปนอนกันเลย
ไปนอนนะ วันนี้จบภารกิจเพียงเท่านี้ฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ bye bye ขอพี่ขอพี่
ยังไม่